เริ่มต้น โดยการเปิดคลิป นี่ ตำตะไคร้ ตำเครื่อง เฮ็ดหมกหยังก็ โย้ยบ่ โย้ย น้ำไตตอน เออ
กัน
กันบ่เด้
กันคากิหมู
กันขากิหมู โอ้แต่ซื้อก็บ่แห้งขากิ
คากิ เขาเอิ้นคากิเขาบ่เอิ้นว่าขาหมูซื่อ
ขากิ
ตีนหมูซื่อ
เอาก็ให้มันเป็น เป็นศัพท์ที่มัน ติดปากตัวเนาะขากิตัวเนาะขาหมูมันก็ ไผก็ฮู้ไง เออ
ของแม่งก็แพง ของก็แพง
นี่หัวหอมก็มีจะซื้อมาหยังข้อยถามนี่
บ่เห็น
โอ้ยในตู้เฮามีตลอดกระเทียมหมู่นี่หัวหอมนี่
กระเทียมข้อยบ่ได้ซื้อข้อยว่าข้อยเห็นกระเทียมบ่กระเทียมข้อยซื้อมาบักหลายหนึ่ง
เออมันมีครบเบิดเลยล่ะ
แต่หอมข้อยบ่มั่นใจข้อยก็เลยซื้อมา
หอมมันมี บ่ขาดดอกอยู่นี่น่ะ ฝีมือเชฟคอน
ยาม
เออ
มันยามกูบอกให้เฮ็ดหน้าบุงหน้าบูดจมว่าล่ะอีอุ่นด่าคอข้อยเลย
เออเอาโลด นี่ล่ะเจ้อย่าเบิ่งไว้ผัวเจ้า
ยามเฮ็ด ยามเฮ็ดให้หมู่กินน่ะนะมันคือไวแท้
เออความในใจว่าต่อ อ่ะระบายมา
คือนึกใส่ข้อยต้มข้าวเปียกให้ข้อยจมซั่น
บ่ เฮ็ดแนวใดต้มข้าวเปียกวะ
คนป่วยเด้
อ๋อ
ก๋วยจั๊บเด้ อยากกินต้มก๋วยจั๊บซดร้อนร้อนเจ็บคอว่าซั่น
อ่า โอ้
ฮ้วย แม่กูน่าวะ
โอ้ย นี่ไอดอลนะครับเสียบเราบ่เคยย้านเมียนะ
กินก็ต้มเองตัวว่า
บ่ให้
บ่เห็นบ่กูเล่นเกมอยู่ว่า
ย้านแต่เออ ย้านแต่หมู่แต่พวกบ่ได้กินเด้ ลูกเมียน่ะไว้ทีหลังอืม เออ
เฮ็ดให้หมู่กินเท่านั้นนะว่า
เอออย่านะ
บ่ได้ออนซอนเด้อเมียว่า
โอ้ยแองเว้าให้มันขึ้นหน้าปันสิว เอา ใส่เครื่องเข้าไปอีก
ระวังตัว
นี่ ต้มตุ๋นมาแล้วย่างก่อนอันดับแรก เพิ่นเผาตัว เสียบเพิ่นเผามันหอมมันซื้อ
เสียตัว
โอ้ เอามันคือว่าหลายแต่ทีเดียวโอ้ย เอาเหยาะหนึ่งน้อยเดียวเนาะ
มีอยู่มีอยู่
เท่าไรก่อนนี่เบิด ร้อยเท่าไรก่อนบ่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบโอ้ยทุกมื้อนี้แพงของก็แพงเนาะ ฮะแพงก็คือว่าล่ะบ่ซื้อก็บ่ได้กินจักสิว่าจั่งใด เฮ็ดงานเนาะปลูกเองเลี้ยงเองก็ยากแน่แหล้วต้อง อาศัยซื้อเขากิน เอา
โอเค
โอ้ เสียบแล้วรังสรรค์มา ไอ้น้ำซุปมันดิ
เอาเอาใส่
ฮะ
เอาใส่
น้ำซุปมันนี่ไหม
เอาใส่
บ่ นึกว่าเอาทิ่มมัน
โอ้ต้มยำแซ่บยังไง
โอ้เอาเอาจัดจัด ไปเอาใส่เครื่องมัน บ่พูดพร่ำทำเพลง เสียเราจัดการเครื่องแล้ว ไอ้ทวนๆแต่ว่าต้มมันเปื่อยต้มจนสุกอ่ะเอาบ่เปื่อยแห้งหรอกก็ต้มเพราะมัน ต้มให้มันเนาะ เผาต้ม ก็มาลงหม้ออึบอีกทีหนึ่งนี่มันมาเปื่อยตอนอึบนี่แหละ อ่ะจะค่อยรอลุ้นกันไปเรื่อยๆใส่น้ำไปเลย
โอ้โห
เออ เชียบไว้ มาเฮ็ดแต่กับข้าวให้หมู่กินเมียให้บัดนี้
ครับเมื่อวานที่เวียงที่เว้น
เออ มันก็ต้องเฮือนสามน้ำสี่นี่แหละ เมียก็ต้องเอาหมู่ก็ต้อง ซัพพอร์ต ต้องทำใจเนาะ จากก็ลำบากอะผู้แล้วดาวอังคารมันยังไม่มีผู้ใด
มีคนเห็นใจคือเบียร์กินทุกขวดโอ้
โอ้โห บอกอายันน้องไปเจอด้าน
อืมมาเตเวน
บอกอายันไหลอีกละ
อืม ห้องตรงรู้จักลิมิตไหม
ใส่ใบมะกรูดมาเนี่ย โอ้เสียบว่าหอมแล้ว ใส่เข้าไปใบมะกรูด อันใดจะเป็นความหอม อืมนี่แหละอาหารไทยๆ
ใช่นะ
เอาใส่ซอส ซอสหอยพี่น้องโอ้ย ใส่ลงไป
โอ้โหใหญ่เลย
เฮ้ยเกือบดวงตัวนี้ <laughs> โอ้โห
อุ้ย
หลายคนอยู่ตัวนี้ ที่ว่าดวงพลาดนี่ดีนะเจ้าเห็นก่อน ใส่ลงไป เออ
เดี๋ยว
เอาน้ำตาลนิดนึงบ่ อ่าคนว่าน้ำตาลนิดนึง
โอ้
โอเค
เอาเหรอ
ยังใส่โรด อ่าอันนี้
มันดูดีป่ะ
รสดีเพิ่น บ่ดีก็ซัวละมีทำมันละ ใส่ลงไป พริกไทยใส่ตืมอีก เอาแค่กลิ่นหอมมัน อ่ะเทบาดนี้ โคลีโคลี โอ้ย
โอ้กินรถป่ะนี่
มาแล้วมาแล้วกินหึมแล้ว
แปลกว่ะ
เทป
อืม
โอ้
ยัง
ชิมเลย
นี่ก็กินได้แล้วนี่ ต้มลุกเลยเนาะหมูเนาะ นี่ก็เป็นแซ่บแล้วเว้ย
อืม อ่ะโอเคก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้เพราะว่าเฮาก็ เอ่อเฮ็ดทุกขั้นตอนมาแล้วก็ถ่ายเป็น ไอ้กระตุ้นต่อมอยากเนาะพออยากเฮ็ดกินบ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้างกัน ของกินของอยากเนาะก็เฮ็ดกินแต่ละมื้อก็ถ่ายเก็บบรรยากาศเก็บไว้ ให้เบิ่งสู่ลูกสู่หลาน
ง่ายเลย
ก็สิประมาณนี้เนาะครับ โอเคก็จะปิดแล้วก็ เอาเป็น
ไม่เปรตด้วยวะ
ความหอม ถ่ายเป็นกระตุ้นต่อมอยากใครอยากก็ไปหาเบิ่งนำ YouTube หาศึกษาเอาผมบ่ได้บอกเคล็ดลับ ถ่ายเป็นแนวทางซื่อๆครับผม อ่ะ
จริง
สวัสดีครับ เดี๋ยวกินเผื่อเด้อ